ตายแล้วไปไหนได้บ้าง หัวข้อ เดรัจฉานภูมิ มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ย ถึงแม้จะร่วมอาศัยในดาวเคราะห์ดวงเดียวกันกับสัตว์ในภพอื่น ดังเช่นที่เห็นเหล่าเดรัจฉานที่วิ่งกันให้เกลื่อน บางลัทธิยังอุตส่าห์สร้างความเชื่อว่าพวกมันไม่มีจิตวิญญาณ หรือเป็นเพียงวัตถุที่เกิดมาให้มนุษย์กัดกินโดยเฉพาะ นี่ย่อมเป็นเครื่องยืนยันว่าการเห็นภูมิอื่นด้วยตาเปล่า ไม่ได้ช่วยให้เรารู้เรื่องภพภูมิดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย พุทธพจน์ เดรัจฉานภูมิเปรียบเหมือนหลุมที่ลึกยิ่งกว่าช่วงตัวมนุษย์ และเต็มไปด้วยอุจจาระ หลุมนี้ย่อมไม่นำความสุขมาสู่ผู้กำลังร้อนเหนื่อยและหิวกระหายอยู่ก่อน ถ้ายังเดินหลงมาตามทางที่จะพลัดตกลงไปในหลุมอุจจาระนี้อีก ในที่สุด เขาย่อมพบกับความเน่าเหม็นเป็นทุกข์อย่างฉกรรจ์ ทั้งยังต้องทุรนทุรายหิวกระหายไม่เลิกด้วย ข้อความจากมหาสีหนาทสูตร เหล่าสัตว์เดรัจฉานแบ่งเป็นจำพวกต่างๆคือ หนึ่ง พวกที่มีหญ้าเป็นอาหารเช่นม้าโคลาแพะและอื่นๆที่กินหญ้าเหมือนกัน สอง พวกที่กินคูดเป็นอาหารหมายเหตุคูดหรืออุจจาระนะครับ เช่นไก่สุกรสุนัขบ้านสุนัขป่า และอื่นๆที่กินคูดเหมือนกัน เมื่อได้กลิ่นคูดแต่ไกลก็รีบวิ่งกระหืดกระหอบไปด้วยหวังว่าจะกินเสียเดี๋ยวนั้น เปรียบเหมือนพวกพราหมณ์เดินไปตามกลิ่นเครื่องบูชาด้วยความตั้งใจว่า จะกินให้ได้เลยจะกินให้ได้เลย สาม พวกที่เกิดแก่และตายในที่มืด เช่นตั๊กแตนมอดไส้เดือนและอื่นๆที่อยู่มืดๆเหมือนกัน สี่ พวกที่เกิดแก่และตายในน้ำเช่นปลาเต่าจระเข้และอื่นๆที่อยู่ในน้ำเหมือนกัน ห้า พวกที่เกิดแก่และตายในของโสโครก เช่นจำพวกที่อาศัยปลาเน่าจำพวกที่อาศัยศพเน่า จำพวกที่อาศัยในขนมกุมมาศเก่า จำพวกที่อาศัยในน้ำครำจำพวกที่อาศัยในหลุมโสโครก และอื่นๆที่อาศัยของโสโครกเหมือนกัน คนพาลผู้เห็นแก่กินด้วยความติดในรสอาหาร เขาทำกรรมลามกเอาไว้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเดรัจฉาน กินของเน่าเหม็นประการต่างๆข้อความจากพาลบัณฑิตสูตร มุมมองอันควรได้จากพุทธพจน์ เมื่อพระพุทธเจ้าเปรียบเดรัจฉานภูมิว่าเทียบได้กับหลุมลึกที่เต็มไปด้วยอุจจาระ ดักอยู่บนทางกันดาร ก็หมายความว่า เส้นทางสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือกับดักที่น่ารังเกียจยิ่ง ถ้าตกลงไปแล้วก็ปีนป่ายกลับขึ้นมายาก ซึ่งผู้ระลึกชาติได้ต่างก็ยืนยันตรงกันว่า เมื่อพลาดไปเป็นสหายแห่งสัตว์เดรัจฉานแล้ว ก็ต้องวนเวียนเกิดตายด้วยความติดในสภาพนั้นๆนับหมื่นชาติกว่าที่บาปจะเลิกให้ผลยกตนกลับสู่ภูมิที่สูงขึ้นได้ แต่แม้จะน่ารังเกียจปานใด ก็ยังนับว่าดีกว่าพลัดตกลงไปในหลุมถ่านเพลิง ภูมิแห่งเดรัจฉานนั้น แม้น่ารังเกียจสำหรับมนุษย์ แต่อาจหอมสำหรับสัตว์ที่เหมาะ เช่น หนอนในส้วมย่อมเห็นอุจจาระเป็นที่อยู่ที่กินอันสำราญของตน เปรียบได้กับมนุษย์ที่ชาชินกับกรรมเน่าเหม็น ย่อมเห็นว่ากรรมนั้นดีน่าทำ แมวบ้านหรือหมาบ้านหน้าตาน่ารักน่าสงสารที่ถูกฟอกด้วยแชมพูเนื้อตัวสะอาดสะอ้าน ได้รับการประคบประงมอย่างดี นั่นคือตัวอย่างความเน่าเหม็นที่ห่อหุ้มด้วยบุญเก่าแล้ว เป็นประเภทหนึ่งในล้านแล้ว ภูมิเดรัจฉานจะปรากฏอย่างแท้จริงเมื่อไม่มีมือมนุษย์ยื่นเข้าไปแทรกแซง อย่างเช่น พวกงูได้แต่เสือกคลานไปทั้งชีวิต พวกนกเพนกวินกินแม้กระทั่งขี้ของตัวเอง พวกค้างคาว ถูกบังคับให้เกลียดแสงสว่าง และอื่นๆ คงไม่มีใครคัดค้านว่าสภาพชีวิตของเดรัจฉานทั้งหลาย น่าอนาถยิ่งกว่ามนุษย์ผู้สิ้นไร้ไม้ตอกที่สุดในโลกเป็นแน่ กรรมอันควรแก่สภาพเน่าเหม็น กรรมเน่าเหม็นย่อมเหมาะแก่สภาพเน่าเหม็น เมื่อศีลห้าด่างพร้อยหรือขาดทะลุเป็นประจำ ก็มีผลให้จิตใจตกต่ำดำมืด พร้อมจะไปเป็นเพื่อนสัตว์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ยกตัวอย่างเป็นข้อๆได้คือ หนึ่ง ทำร้ายร่างกายคนหรือสัตว์ เช่น ทุบตีลูกเอาความสะใจตามอารมณ์โกรธ ไม่ใช่ด้วยความเมตตาคิดกำราบ ชอบเตะหมาเล่นด้วยความเห็นเป็นของสนุก ชอบตกปลามากินหรือฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเพื่อความบันเทิง ถ้ากรรมจะเผล็ดผล ก็ต้องไปสู่ความเป็นเช่นนั้นเพื่อเป็นฝ่ายถูกกระทำเข้าให้บ้าง สอง ฉ้อโกงทรัพย์สินของคนอื่น เช่น มีรายได้เพื่อการอยู่กินที่ดีขึ้นโดยวิธียักยอกทรัพย์บริษัท ถือเอาของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ยกให้เป็นนิสัย สาม ประพฤติสัมสอน เช่น เห็นการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องเลือกหน้าก็ได้ จะลักกินขโมยกินด้วยการลอบขึ้นบ้านใคร ขณะผัวเผลอหรือเมียเผลอบ้างก็ได้ สี่ พูดให้เกิดความเสียหาย เช่น ขอทานด้วยวิธีโกหกว่าไม่มีสตางค์กินข้าว นินทาว่าร้าย ยุแยงตะแคงรั่ว ด้วยเจตนาให้คนแตกคอกันด้วยฝีมือตน ห้า เสพเครื่องเมาถึงขั้นสติพร่าเลือน เช่น กินเหล้าจนสมองทึบ คิดอ่านอะไรไม่ค่อยออก โกรธง่าย หายช้า แม้น้ำหนักอาการปล่อยใจตามแรงจูงของกิเลสจะเบากว่าที่กล่าวมา แต่ถ้าสั่งสมให้มากจนเกิดกลิ่นเน่าเหม็นทางวิญญาณฟุ้งกระจาย คือใครเห็นใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกถึงความหม่นมืดน่ารังเกียจ ชวนให้อยากหลีกห่าง แบบนี้ก็พร้อมจะดิ่งเข้าท้องสัตว์ในทันทีที่ตายเช่นกัน การไปสู่ความเป็นสัตว์นั้นมีความหลากหลาย และโดยหลักแม้ภพของสัตว์เดรัจฉาน จะเหมาะกับคนที่อยู่กินด้วยกรรมอันเน่าเหม็นลามก แต่ก็ยังมีจำพวกของสัตว์ชั้นสูงแยกย่อยมากมาย บางคนอุตส่าห์ทำดีทั้งชีวิต แต่มาพลาดในขณะใกล้ตาย เช่น ตายอย่างมีห่วง ตายอย่างขาดสติ ตายอย่างเหม่อลอยพร่ำเพ้อ ตายอย่างเศร้าหมองขาดที่ยึดเหนี่ยว พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าจิตเศร้าหมองก่อนตาย อบายเป็นที่หวังได้ อย่างไรก็ตาม เหล่าคนดีที่พลาดไปเป็นสัตว์เนี่ย บุญเก่ามักส่งไปอยู่ในอัตภาพที่น่ารักน่าเอ็นดู คนเห็นแล้วอยากเลี้ยง อยากประคบประงม ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีแสดงตัวของกรรม ที่ยื่นมือเข้าอุปถัมภ์ไม่ให้ตกระกรรมลำบากจนเกินไป และชาติแรกๆที่ไปเกิดเป็นสัตว์ ก็มักมีความรู้สึกนึกคิดใกล้เคียงมนุษย์ สามารถสื่อสารกับมนุษย์เข้าใจได้ง่าย ฟังภาษาคนหลายๆคำออก แม้แต่พระ ถ้าครองจีวรแล้วขี้เกียจ ไม่ทำตามกติกาที่ให้คำตกลงไว้กับพระพุทธเจ้าในวันบวช คือไม่เพียรพยายามปฏิบัติเพื่อทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง สักแต่บริโภคข้าวขนมและน้ำที่ชาวบ้านจัดมาถวายไปวันๆ ด้วยอาการเกียจคร้าน ก็อาจต้องไปเป็นวัวชดใช้ข้าวน้ำของชาวบ้านได้ ทั้งที่ไม่เคยทำผิดวินัยร้ายแรงใดๆเลย นิมิตบอกลางร้าย การไปสู่ความเป็นสัตว์ คือการไปอยู่ในสภาพชวนสังเวชน่าอเนจอนาถ กรรมนิมิตที่ปรากฏในห้วงมโนทวารก่อนตาย จึงเป็นความคิดคำพูดหรือการกระทำใดๆอันน่าอดสูชวนให้ทุเรศตนเอง หากไม่ใช่นิมิตการทำกรรมอันน่าเศร้าหมอง ก็อาจเป็นคตินิมิตของสัตว์ที่ตนจะต้องไปเป็น เช่น คนจะไปเป็นลิง อาจเห็นแมกไม้ในราวป่ากับได้ยินเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นต้น สิ่งที่เห็นในห้วงมโนทวารก่อนตายมักเตือนให้ระลึกเป็นภาพรวมว่า ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนเช่นไร เหมาะกับเผ่าพันธุ์สัตว์แบบไหน เช่น คนดุร้ายแต่มีความสง่างามน่าเกรงขาม เหมาะกับสภาพแบบเสือหรือราชสีห์ คนอันธพาลที่มุ่งร้ายกับคนอื่นก่อนได้โดยไม่ต้องมีเหตุผล เหมาะกับสภาพแบบตัวต่อ คนหน้าไหว้หลังหลอกที่เต็มไปด้วยความคึกขนอง เหมาะกับสภาพลิง คนรักเดียวใจเดียวแต่เศร้าหมองอะไรไม่เลิก เหมาะกับสภาพแบบนกเป็นต้น สภาพแวดล้อมของเดรัจฉาน ความจริงคุณเห็นตัวอย่างของมนุษย์ที่เลื่อนภูมิลงไปเป็นเดรัจฉานบ่อยๆ เช่น สุนัขที่คุณสบตาด้วยแล้วรู้สึกเหมือนส่งตาพยายามสื่อสารกับคุณ เหมือนมันอยากพูดอะไรแต่พูดไม่ได้ ได้แต่เห่า พวกเนี้ยเป็นตัวอย่างของการพึ่งมาจากความเป็นคน บางตัวเกิดใกล้ถิ่นฐานเดิมของตน เลยยิ่งจำได้ชัด นึกรู้สึกอยู่เป็นวูบๆว่าเราเคยเป็นคน และอย่างที่คุณเห็นจนคุ้น สัตว์มีอยู่มากมายทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ สื่อสารกับมนุษย์ได้บ้าง สื่อสารกับมนุษย์ไม่ได้เลยบ้าง อาศัยเป็นที่เป็นทางบ้าง จรจัดอยู่ตามถนนบ้าง เป็นสัตว์สามัญที่มนุษย์เลี้ยงกันทั่วบ้าง เป็นสัตว์ไม่สามัญที่มีมนุษย์เพียงบางคนเลี้ยงไว้บ้าง แต่ความจริงก็คือ ไม่ได้มีแค่หมูหมากาไก่นกหนูและแมลงเพียงไม่กี่ชนิดที่คุณรู้จัก ทว่าโลกใบนี้ใบเดียวรองรับสิ่งมีชีวิตไว้ถึงประมาณสิบล้านสายพันธุ์ กล่าวอีกในหนึ่งคือ โลกนี้ยินดีต้อนรับผู้ก่อกรรมสิบล้านประเภท เหนือขึ้นไปบนฟ้ายังมีสัตว์ปีก ลึกลงไปในดินยังมีสัตว์ใต้พิภพ เบื้องล่างลงไปในมหาสมุทรยังมีสัตว์น้ำลึก ซึ่งเหล่านั้นเราอาจไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของพวกมันเลยจนตาย พวกเราได้แต่เชื่อโดยอาศัยประสบการณ์ส่วนตัวว่า อุณหภูมิประมาณนี้แสงสว่างประมาณนี้ น้ำดินประมาณนี้ จึงมีชีวิตอย่างมนุษย์เรา และหมูหมากาไก่อาศัยอยู่ได้ นี่แหละสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการมีชีวิต หากเป็นสภาพแวดล้อมแบบอื่น ชีวิตก็น่าจะหมดสิทธิ์ถือกำเนิดเกิดมาดำรงอยู่เป็นแน่แท้ นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อกันว่าณระดับมหาสมุทรลึกตั้งแต่ หกพัน เมตรเป็นต้นไป ไม่อาจเป็นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เนื่องจากแสงอาทิตย์อันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตไม่อาจส่องเข้าไปถึง คือแค่สองร้อยเมตรก็มืดสนิทแล้ว แถมใต้น้ำลึกขนาดนั้น ยังไม่ค่อยมีสารอาหารซึ่งจำเป็นสูงสุดสำหรับสิ่งมีชีวิตอีกต่างหาก แต่ทว่าความปักใจเชื่อเช่นนั้นถูกทำลายลงสิ้น นับแต่มีเรือดำน้ำไคโกะ ซึ่งดิ่งลงไปได้ถึงจุดที่ลึกที่สุดในโลก คือก้นบึ้งมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Mariana Trench ซึ่งลึก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตรหรือราว สิบเอ็ด กิโลเมตร ณ จุดที่มีแรงดันมากกว่าแรงดันอากาศ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่า เจ้าตัวน้อย เช่น ปูขาวขนาดเล็ก หนอนทะเล กุ้งเผือก ปลาจิ๋ว ตลอดจนสัตว์แปลกหน้าอีกมาก ยังอุตส่าห์ดำรงชีวิตอยู่กันได้สบายๆ เหมือนจะประกาศเย้ยนักวิทยาศาสตร์ว่า ถ้าพอใจจะอยู่เสียอย่าง ยิ่งกว่านี้ก็ยังไหว ทำไมสัตว์เหล่านี้ไม่ตายภายใต้แรงดันมหาศาล นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม โดยความดันภายในตัวของพวกมันมีค่าเท่ากันพอดีกับแรงดันน้ำณระดับนั้นๆ คำถามต่อไป แล้วพวกมันเอาอะไรที่ไหนกิน คำตอบคือ สัตว์บางตัวไม่มีปากสำหรับกิน แถมไม่มีระบบย่อยอาหารอีกด้วย พวกมันมีชีวิตรอดอยู่ด้วยไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งพบในน้ำลึกเกิน สองพันห้าร้อย เมตรขึ้นไป ทีนี้มาถึงคำถามมหัศจรรย์ ภายใต้ท้องสมุทรลึกสุดอย่างปานนั้น ทำไมสิ่งมีชีวิตถึงต้องดันทุรังไปเกิดให้ลำบากด้วย การมองว่าพวกมันต้องพยายามปรับตัว ทำให้สัตว์ทะเลลึกดูมีความไม่ปกติในตัวเอง หรือไม่ก็ชวนให้นึกไปว่า สัตว์โลกทั้งหลาย สักแต่อยากมีมีชีวิตมีมีเผ่าพันธุ์ของตนให้เต็มโลก โดยไม่สนใจว่าจะเป็นตรงไหนเหมาะหรือไม่เหมาะ ถ้าไม่เหมาะก็ค่อยปรับตัวเอา แต่ถ้าเหมาะอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับตัว ดังเช่นมนุษย์เราและสัตว์บนบกอื่นๆ การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางโลกตลอดจนการสันนิษฐานด้วยวิธีคิดคะเนด้นเดา จะมีหลักการหรือไม่มีหลักการก็ตาม มักถูกล้มล้างด้วยการค้นพบความจริงในภายหลังว่าไม่ใช่ไม่ตรงตามที่สันนิษฐาน แต่หากรู้จริงด้วยวิธีทางจิต ด้วยญาณอย่างรู้ครอบทั่ว ก็ไม่ต้องมาล้มล้างทฤษฎีเก่าด้วยการสร้างทฤษฎีใหม่ร่ำไป โลกนี้มีคำอธิบายที่ฟังขึ้นและสมเหตุสมผลด้วยหลักกรรมวิบาก เราต้องยอมรับว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตใช่มาจากการสืบพันธุ์อย่างเดียว ทว่ามีกรรมเก่าบังคับให้ต้องมีรูปชีวิตแบบหนึ่งขึ้นมาก่อน จากนั้นองค์ประกอบของการเกิด และการดำรงชีวิตอยู่จึงตามมาในภายหลัง ดังเช่นสัตว์น้ำลึกนั้นจัดเข้าข่ายกรรมที่เหมาะกับการเป็นสัตว์น้ำและอยู่ในที่มืดไร้แสงชนิดใดๆสาดส่องเข้าไปถึง เมื่อมีกรรมเช่นนั้นเป็นตัวตั้ง ทั้งรูปชีวิตและสิ่งแวดล้อมระดับเดรัจฉานภูมินั้นๆก็ตามมาเอง ไม่มีอะไรที่กฎแห่งกรรมวิบากออกแบบให้ไม่ได้ และสัตว์ผู้รับกรรมก็ไม่ต้องปรับตัวใดๆเพราะกรรมได้จัดการปรับอวัยวะภายในและสภาพแวดล้อมให้ลงตัวสอดคล้องกันหมดอยู่แล้ว นอกจากสัตว์ทั้งหลายจะมีอายุไขแล้วแต่ละเผ่าพันธุ์ก็มีอายุไขเช่นกัน ไม่มีสายพันธุ์ใดถูกกำหนดให้อยู่คู่โลกไปจนชั่วฟ้าดินดับ ที่แท้ต่างก็กำลังทยอยสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆทั้งหมด เมื่อใดจะสูญพันธุ์ เมื่อนั้นระบบการคลอดจะล้มเหลวอย่างลึกลับ เช่น สัตว์มีครรภ์จะแท้งพร้อมกันทั่วหน้าไร้คำอธิบายเป็นเหตุเป็นผลแบบวิทยาศาสตร์ การทยอยสูญพันธุ์ของเหล่าสัตว์ช่วยให้เราคิดได้ว่าสัตว์บางเผ่าเป็นเพียงเผ่าพันธุ์เฉพาะกิจ เหมาะสำหรับรับกรรมของสัตว์จำพวกหนึ่ง พอไม่เหลือสัตว์ที่ทำกรรมอันเข้ากันได้ เผ่าพันธุ์เฉพาะกิจนั้น ก็ถึงแก่การสลายตัวไป และเมื่อมองว่าภพภูมิคือการโยกย้ายถ่ายเทประชากร เราก็จะตอบคำถามคาใจหลายๆคนได้อย่างชัดเจน เช่น คนเกิดมาจากไหนเยอะแยะ ไหนว่าต้องมีบุญมากถึงจะเป็นคนได้ ก่อนขึ้นคริสตศักราช สองพัน มีพลโลกทั้งสิ้น หกพัน ล้านคน แต่ความเป็นจริงแล้ว โลกนี้คือการยักย้ายถ่ายเทระหว่างคนเป็นกับคนตาย ถ้ามีตาทิพย์ก็จะเห็นมีเด็กเกิดใหม่เป็นดอกเห็ดถึงวินาทีละสามคน แต่วินาทีเดียวกันนั่นเอง ก็จะมีคนตายสองศพด้วย มีการคำนวณกันไว้ว่าตั้งแต่ต้นตระกูลมนุษย์อุบัติมาจนถึงทุกวันนี้ มีคนมาเกิดแล้วรวมไม่ต่ำกว่าแสนล้านคน เพราะฉะนั้น ถ้าเชื่อว่ามนุษย์ตายแล้วจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็อย่าได้แปลกใจอะไรเลย หกพัน ล้านยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำสำหรับการเวียนว่ายอยู่ในโลกใบเก่า แต่ข้อเท็จจริงก็คือ โลกมนุษย์คือการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายระหว่างภพอีกมาก คนตายไปเป็นสัตว์นรก ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเป็นเปรต ไปเป็นเทวดา ไปเป็นพรหม และสิ่งมีชีวิตต่างภูมิเหล่านั้น ก็วนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกเรื่อยๆ เอาเฉพาะที่เห็นด้วยตาเปล่าอย่างสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีใครรู้แน่นอนว่า จำนวนประชากรสัตว์มีอยู่เท่าใด แค่สัตว์ใหญ่เฉพาะวัวควายหมูและแกะที่ผ่านโรงฆ่าสัตว์มาเป็นอาหารของมนุษย์นั้น หนึ่งปีรวมแล้วเกิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านตัว ส่วนสัตว์เล็กที่ฆ่ากันได้สะดวกโดยไม่ต้องผ่านโรงงานฆ่าสัตว์อย่างเช่นไก่นั้น ยอดต่อปีเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดตกราว หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านตัว สัตว์เพียงห้าชนิดอันเป็นอาหารประจำของมนุษย์ที่กล่าวมานี้ พากันตกตายไปเพียงปีเดียวก็เกินจำนวนพลโลกในปัจจุบันไม่รู้เท่าไหร่แล้ว สัตว์ยิ่งเล็กลงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีปริมาณมากขึ้นเท่านั้น เหมือนฟ้องว่าส่วนใหญ่เคยเป็นมนุษย์ใจเล็ก ทำอะไรตามๆกัน ก่อกรรมในแบบที่ต้องเกิดในอัตภาพจิ๋วๆ ดูอย่างปลาทั้งมหาสมุทร คำนวณแล้วมีอยู่ไม่ต่ำกว่า สามจุดเจ็ด ล้านล้านตัว ขอให้ตรองดูระดับปลายังขึ้นหลักล้านล้าน ถ้านับมดปลวกรวมกันทั้งโลก คงเป็นตัวเลขที่นึกไม่ออกบอกไม่ถูกขนาดไหน ยิ่งกว่านั้น พระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งจักรวาล ยังตรัสไว้อีกว่า โลกมนุษย์อย่างนี้มีเป็นอนันต์ แต่ละโลกก็มีภูมินรก เดรัจฉาน เปรต เทวดา และพรหมที่เกี่ยวเนื่องกับตนเอง ฉะนั้น การยักย้ายถ่ายเทจึงมีไม่จำกัด อย่ากังวลว่าจะขาดภพภูมิที่เหมาะกับกรรมของคุณ ต่อให้คุณทำกรรมไว้แสนพิสดารหรือประหลาดขนาดไหนก็ตาม